เปิดวาร์ปตัวละครใหม่ที่มาเสริมทัพในพรหมลิขิตค่ะ คนนักแสดงมากันเกือบทั้งช่องไม่เกินจริงค่ะสำหรับละครพีเรียดแห่งปีอย่างพรหมลิขิตของทางช่อง 3 นำแสดงโดยพระเอกหนุ่มโป๊ปธนวรรธน์และนางเอกสาวเบลล่ารานี เพราะแค่นักแสดงหลักก็เกือบแล้ว 20 ชีวิต แถมยังมีนักแสดงมาสมทบบทออกมาตลอด และมีตั้งแต่นักแสดงหน้าใหม่ไปจนถึงระดับพระเอกนางเอกกันเลยทีเดียว ซึ่งตอนล่าสุดอย่าง EP 9 ก็ได้มีตัวละครใหม่อย่างพระชายาเจ้าฟ้าพรออกมาอีกด้วย รับบทโดยนางเอกสาวหน้าหวานแก๊ปชนกสุดารักษนาเวศซึ่งแม้จะออกมาแค่นิดเดียวแต่หลายคนต่างชมเป็นเสียงเดียวกันค่ะว่าสวยออร่ามาก จนแฟนๆหลายคนอยากให้สาวแก๊ปนั้นมารับบทเป็นนางเอกพีเรียดแบบเต็มตัวเลยล่ะค่ะ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะมีโอกาสมาเล่นพีเรียดแบบเต็มตัวบ้างหรือเปล่า เอาเป็นว่าแฟนๆของสาวคนนี้ก็ต้องอ้อนผู้จัดละครเยอะๆแล้วล่ะค่ะ ผู้จัดจะได้ดึงมาเล่นแล้วละครพีเรียดแบบเต็มตัวกันบ้าง ส่วนแฟนๆคนไหนที่ชื่นชอบก็สามารถไปติดตาม Instagram ของแก๊ปกันได้เลยค่ะ